สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอมูเล็ต Channel นะครับหรือวันนี้นะครับโอ้ยเป็น รายการพิเศษมากๆนะฮะเพิ่งเป็นพระเก่านะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับถ้าใครเห็นคร่าวๆแล้วก็น่าจะรู้กันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับขอ ขอฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะฮะรบกวน Subscribe นะฮะกดติดตามกด รับชมรับฟังกันต่อนะครับนะขอบคุณสำหรับคนที่กดติดตามด้านล่างด้วยนะฮะ นะครับ อ่ะรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญ พระสยามเทวาธิราชนะครับ ออกที่วัดป่ามะไฟปราจีนบุรีนะฮะปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนิยมสุดๆนะฮะ พิมพ์นี้นะครับเออ ก็เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะเล่าประวัติไปพลางๆด้วยนะครับก็คือ เป็นถือว่าเป็นเหรียญ พระวิมานพระสยามเทวาธิราชปีสิบแปดเนี่ยสุดยอดของประเทศ ในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเหรียญเนี้ย เหรียญเนี้ยกรมศิลปากรเป็นผู้ออกแบบนะฮะกรมศิลป์เป็นผู้ออกแบบนะครับ แล้วก็ แล้วก็ จะเล่าถึงประวัติของวัดป่ามะไฟแล้วครับเนี่ยเนี่ยผมได้มีภาพ นี่นะครับ พระครูอุทัยธรรมธารีนะหลวงปู่เสงนั่นเองนะครับวัดป่ามะไฟปราจีนเนี่ยเห็นไหมอันนี้มาอยู่อยู่ในชุดนี้เลยนะฮะเพราะว่าเพราะว่าชุดนี้เป็นชุดที่สมัยก่อนนะฮะ คุณพ่อผมเองนะฮะก็ได้ไป ร่วมสร้าง ร่วมบุญนะฮะ ในการ สร้างใช่ไหมตอนนั้นเดี๋ยวนะ ตอนนั้นได้มีโอกาสได้ไปสร้างพระประธานที่อุโบสถเออครั้งนั้นน่ะ พลตำรวจตรีศรี ศรีศักดิ์นะเออถ้าถ้าใครจำได้นะเป็นผู้ว่าในสมัยนั้นที่จังหวัดปราจีนบุรีนะฮะ พร้อมข้าราชการและประชาชนได้ ทางทางท่านพลตำรวจตรีศรีศักดิ์เนี่ยได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานสร้างเหรียญปั๊มพระสยามเทวาธิราชนี้ขึ้นมานะเพื่อแจกจ่ายเป็นที่ระลึก ในงานสร้างพระประธานวัดป่ามะไฟนั่นเองนะอืม เหรียญเนี้ยมีลักษณะ พิเศษก็คือด้านหน้าเนี่ยนะ ให้ดูนะครับ ด้านหน้านี่ครับ ด้านหน้าเป็นรูปองค์จำลองนะครับอันนี้ด้านล่างนี่คือเป็นเนื้อกระไหล่เงินนะฮะอันนี้น่าจะเป็นเนื้อนี่นี่เนื้อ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 ทองแดงนะเนื้อทองแดง อ่ะให้ดูเนื้อทองแดงก็ได้ มีลักษณะที่ รอบไปด้วยภาษาอักขระขอมนะฮะด้านนี้นะด้านขอมเขียนว่าอสังวิสุ โลปุสะภุ พะนะครับเออและและด้านล่างเป็นอักขระขอมเหมือนกันนะที่ถอด ความมาได้ว่าเป็นภาษา ภาษาไทยว่าพระสยามเทวาธิราชนั่นเอง ส่วนด้านหลังนะฮะเป็นรูป วิมานพระสยามเทวาธิราชนะครับอ่าเป็นที่ประทับนะฮะ ก็มีด้านบนมีอักษรขอมว่าณชาลีตินั่นเองเนี่ยณชาลีตินะครับ เออและด้านละด้านล่างก็จะเป็นอักษรไทยที่ เขียนว่าพระวิพระพระที่นั่งเนาะพระวิมานพระสยามเทวาธิราชปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ โอ้โหและรุ่นนี้นะฮะพระเกจินะฮะ อ่ะก็เอาเอาคร่าวๆนะฮะก็คือเป็นเป็นเป็นการร่วมพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ถือว่า เนี่ยเอาเกริ่นๆเลยก็คือ สมเด็จพระสังฆราชนะเจริญนะฮะเออนะ สมเด็จพระสังฆราชในตอนนั้นก็ร่วมปลุกเสกด้วยนะฮะวัดบวรนะฮะ อันดับสองก็หลวงพ่อเงินนะวัดดอนในหอมนครปฐมนะครับ อันดับสามก็หลวงปู่โต๊ะนะฮะวัดประดู่ชิมพีนะครับโอ้โห นะครับ แล้วก็พระอาจารย์ฟั่นด้วยนะฮะ หลวงพ่อฝางหลวงพ่อแพรหลวงปู่สิมนะฮะหลวงพ่อแดงหลวงพ่อหง โอ้มามาสิบหกท่านนะฮะมาสิบหกรูปนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันการการดูง่ายๆนะฮะก็คือเนี่ย ด้านหน้านะครับเนี่ยด้านตรงใต้ฐานนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันว่าดูเหรียญแท้เหรียญปลอมยังไงนะฮะจะมีเส้นเห็นไหม มือสั่นนิดนึงอะเดี๋ยวผมขยายให้ดูดีกว่า จะมีเส้นนี่ จะมีเส้นคู่นะตรงนี้นะเห็นไหมตรงเล็บผมเนี่ยจะมีเส้นคู่วิ่งลงไปชนที่ฐานบัวข้างล่างนะฮะ เห็นป่ะไม่รู้ นะฮะอ่าจะมีเส้นเนี่ยตรงกลางเลยเนี่ยแล้ววิ่งจุดมาตรงนี้นะฮะ นะครับแล้วก็ดู ดูการปั๊มนะเป็นเหรียญปั๊มนะฮะ คมเข้มนะลายเลยเข้มนะฮะตรง ตรงเนี่ยตรง ตรงรอบเศียรนะเป็นรัศมีก็คมชัดนะครับ เหรียญไม่ได้ผ่านการใช้งานนะแค่แบบว่าเก็บไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ นะฮะส่วนด้านหลังก็จะเป็นที่เขาบอกว่าเป็น เป็นลายน้ำพุนะฮะ ต้องมองดีๆนะเนี่ย ต้องต้องต้องเล่นกับเงาต้องเล่นกับแสงถึงจะเห็น เป็นลายเป็นลายเสี้ยนน้ำพุวิ่งขึ้นซ้ายขวานะตรงนี้นะ เห็นไหม อย่างนี้ไม่ไม่ชัดแล้วก็ตรงเลขห้าจะมีขีด นะครับเห็นไหมเออแล้วด้านบนอ๋อด้านหน้าด้านบน ด้านบนเลขห้านะครับจะมี อ่าสองเส้นอยู่ตรงนี้นี่ ตรงนี้นะครับจะมีสองขีดด้านบนนะก็คือแท้นะ เดี๋ยวเอาให้เห็นชัดๆดีกว่า พอดีขออภัย เดี๋ยวหามีกระไหลเงินนะครับ จะเห็นไหม อ่ะนี่ขยายให้ดูแล้วนะฮะ เนี่ยจะมีขีดสองขีดเห็นไหมเออเนี่ยตรงแหลมๆเนี่ยจะมีเห็นไหมมีร่องขีดสองเส้น ขวางอยู่นะเนี่ยเห็นชัดเจน นะครับ ส่วน ใต้ขานี่ตรงนี้จะมีเส้นสองเส้นวิ่งตรง นะฮะ ไม่ชัดเลย <laughs> ไม่เป็นไรดูก็พอเห็นอยู่นะ เนี่ยจะมีเส้นเนี่ยจะมีเส้นวิ่งตรงนี้นะฮะผมพอดีเดี๋ยว หาอะไรชี้ดีกว่าเนาะจะได้ง่าย ก็ขออภัยด้วยนะฮะ เอาอะไรชี้ดี ไม่ได้เตรียมไม้อะไรมาเดี๋ยวเดี๋ยว ดินสอแล้วกันนะฮะ จะได้ชัดเจนเวลาไปดูที่ไหนจะได้ไม่ไอ้นี่เนาะจะได้รู้กันนะเนี่ยตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะตรงนี้จะมีขีดสองขีดเนาะ นี่ตรงยอดตรงนี้นะฮะจะมีขีดสองขีดโอ้ยขอไปนี่นะ จะมีขีดสองขีดตรงนี้นะ แล้วตรงนี้จะมีเส้นพุ่งมาสองเส้นเนี่ยลงมาถึงตรงนี้นะครับ ด้านหน้านะด้านหน้าแล้วก็ดูคมดูอะไรเหรียญไม่บวม เหรียญดูดีๆเออมันจะจับแล้วมันจะไม่โค้งไม่บวมฮะ นะขอบตัดก็จะเหมือนกันหมดนะฮะ เนี่ยจะมีร่องรอยการตัดฉีกนะ นี่นะฮะ อ่ะส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงเลขห้าไทยทั้งบนจะมีมีขีดออกมานะ แล้วก็นี่นี่นี่จะเห็นลายน้ำพุนี่เห็นไหม เป็นลายเสี้ยนน้ำออกน้ำพุซ้ายขวานะเออจะเป็นแบบ เหมือน น้ำพุอะครับนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม รอยเสี้ยนน้ำพุซ้ายขวานะเออลองดู นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีรอยตะไบอ่า รอยตะไบ เนี่ยแค่นี้ดูง่ายๆครับหรือจับ ก็พอรู้แล้วว่าแท้ไม่แท้อะไรเงี้ย นะฮะแต่ไม่รู้ผมว่าเหรียญเหรียญจะมีแบบว่าจำลองขึ้นมาเยอะหรือเปล่า แต่นี้เป็นการเก็บที่ไม่ไม่ไม่ดีนะ <laughs> เพราะว่า สมัยที่คุณพ่อได้มาเนี่ย ก็มาเป็นถุงรวมมาเลยนะ อืมแล้วก็ได้เก็บมาเนี่ยผมเพิ่งไปเจอมา เนี่ยแล้วไอ้ที่องค์ที่ผมใส่เนี่ยก็คือสภาพถือได้ว่าโอเคแล้วอืมไม่ค่อยดำมากโอ้แต่ก็ดำเออด้านหน้าก็ยังเป็นกระไหล่เงินสวยๆอยู่นะครับ นะครับมีทั้งหมดสี่สิบสององค์เออ นี่แถวละสิบแถวละสิบนะฮะ แล้วก็มีสององค์แล้วก็มีพิมพ์เล็ก พิมพ์เล็กอีกสององค์อืมแต่ชุดนี้ผมให้ให้ดูเฉยๆนะฮะไม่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 ได้แบ่งอะไรนะ เออเอามาให้รับชมรับฟังกันว่าเป็นเหรียญพิธีดีราคาไม่แพงตอนนี้น่าถ้าใครเจอเก็บไว้ได้นะฮะ แล้วถือได้ว่าเนี่ย พระเกจิแต่ละรูปนะอืม โอ้โหเป็น สมเด็จพระสังฆราชด้วยหลวงปู่โต๊ะด้วย นะครับ หลายรูปหลายองค์ที่ นะเป็นสุดยอดเกจิอาจารย์นะฮะในสมัยนั้นนะครับ อืมนะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะฮะ วันนี้ก็มาให้ชมกัน เผื่อใครมีติดบ้านผมว่าต้องมีแหละเพราะว่าเป็นเหรียญคล้ายๆเหรียญที่ทุกบ้านต้องมีนะฮะ <laughs> นะเออเนี่ยอันนี้ก็กระไหลเงินนะด้านหลังก็ยังติดเงินตรงปราสาทนิดหน่อยแต่ จะดำๆแล้ว เนี่ยผมก็ไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรนะก็เป็นเป็นแบบธรรมชาติเลยจะเก็บไว้อย่างนี้นะเดี๋ยวจะห่อ ห่อพลาสติกไว้ทุกเหรียญ เพื่อป้องกันอากาศให้เหรียญเปลี่ยนสภาพอีก นะฮะ แต่ก็ดูแล้วมันก็คลาสสิกดีนะ คลาสสิกดีอ่ะขอบคุณมากครับอ่ะฝากขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมรับฟังด้วยนะฮะ กด ซับสไครบ์ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ